เออคือ เออ ผู้กองครับ
ไม่ จะเบิกเงินกลับบ้านเหรอ
คือ ไอ้เรื่องสตางค์เนี่ยผมอะพอมีครับ แต่ผมอะอยากจะบอกผู้กองว่า ลาตรีสวัสดิ์ครับ
นี่พัน ฉันกำลังจะไปอยู่กับคนอื่นมะรืนนี้แล้วอ่ะ เธอไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างเลยหรือไงอ่ะ
เออ <coughs> ผมอะ จะทำให้ดีที่สุดครับ
ดีที่สุดของเธอ มันก็คงไม่พอนะ งั้น ราตรีสวัสดิ์กันแล้วกันนะพัน
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรมันจะรวดเร็วขนาดนั้นวะนะ
จ้ะพ่อ พ่อช่วยบอกเพื่อนพ่อเนี่ยให้เป็นผู้ใหญ่สู่ขอให้ฉันทีนะ
เฮ้ยอะไรกัน ทำไมอะ ทำไมมันจะต้องรวดเร็วถึงขนาดนั้นด้วยพรุ่งนี้เนี่ยเหรอที่จะให้พ่อแม่เนี่ยจัดขบวนขันหมากไปสู่ขอผู้หญิงให้เองนะ
อืม อืม
จ้ะแม่ ถ้าเกิดว่าช้าเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันการ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้พันมันต้องด้วนแบบรถด้วนขนาดนั้นเลยวะ
เออ
ก็นั่นน่ะสินี่พันผู้หญิงที่ไหนเหรอฮะ
เออ
อืม
แหมก็ ผู้กองคนสวยของฉันนั่นแหละ
โอ้
พ่อแม่ก็เห็นดีด้วยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ย
อืม
เออ ถ้าหากว่า เป็นอีนางหนูคนนั้นน่ะเขาก็เอาด้วยนะ
ก็เอาก็เอาได้นี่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 ก็ให้มันกระเทิบไปสักอาทิตย์หนึ่งไม่ได้เลยป่ะให้ข้าได้ตั้งหลักนิดหน่อยนะไม่เองก็อยู่เป็นโสดมาตั้งเกือบสามสิบปีเนี่ยพอจะตั้งขึ้นมานะมึงจะต้องให้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เลยเหรอ
เออ
แหมพ่อ ก็บอกแล้วไงว่าช้ามันจะไม่ทันการเพราะอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาจะมาขอวันพรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้
เฮ้ยก็ทำไมมันถึงได้ต้องเร็วขนาดนั้นล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังแล้วมันงงเว้ยเริ่มต้นไม่
อืม
เราไม่เลยเอาตั้งแต่ต้นเรื่องเราเป็นยังไงวะ
อืมอืม
พ่อแม่
อืม
ฟังช้าๆชัดๆนะ
เอาเอา
อืม
ผู้พันซึ่งเป็นพ่อของผู้กองเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าถ้าฉันหานายทหารสัญญาบัตร ซึ่งเป็นผู้ใหญ่
อืม
มาสู่ขอและไม่ทำให้เขาขายหน้าเนี่ย
อืม อืม
เขาจะยกลูกสาวให้กับฉัน
อืม
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งที่จะมาขอเนี่ยผู้ใหญ่ทางนู้นเนี่ยมีหน้ามีตามาก
อื
โธ่
ม
เอ้ยมันจะขนาดไหนเชียว
นี่
ไอ้ห้อยคงพ่อน่ะมันไม่ใช่ย่อยเลยนะ
นี่พ่อไอ้ทางนู้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นถึงแม่ทัพใช่นะ
โอ้โห
ทับเทิบอะไรไม่สนใจไม่สนใจจะมาย่ามน้ำหน้าลูกเขาไม่ได้
ใช่
เออ
อ่า
เฮ้ยว่าแต่ว่าสิ้นสอดเนี่ยอยากจะได้อะไรมั้งว่ามาสิ
นี่นิดหน่อยนะจ๊ะแม่
อ๋อจดมาเลยเหรอ
จดเลยวะฮะ
ไหนดูดิดูดิ เฮ้ย
อืม
อืม
นี่ สิ้นสอดหรือว่างบประมาณแผ่นดินกันวะเนี่ย
อืม
มันไม่มากขนาดนั้นหรอกแม่
เฮ้ย แต่ไม่น้อยเลยนะเนี่ย
อืม เนี่ย เขาว่าไอ้ว่าที่พ่อตาเองเนี่ยนะคงเห็นว่าเองเป็นพลทหารแล้วคงไม่มีปัญญา ฮะแต่อืมเอาไงเอากันเถอะวะ
เออ
ยังไงพ่อก็ไม่ยอมให้ใครมาย่ามลูกพ่อเด็ดขาดหรือว่าไงแม่
วันนั้นนะสิ ยังไงก็ต้องต่อสู้ถึงที่สุด
ใช่
ถ้าหากว่าเป็นอินนางหนูคนนั้นน่ะเขาก็ถูกชะตาซะด้วยนะ
เอานะทุกอย่างมันต้องเรียบร้อย ปัญหามันอยู่ที่จะโทรหาไอ้ห้อยให้มันไปเป็นผู้ใหญ่สู่ขอให้น้อย
ฮะ เขาจะติดกับตรงนี้แหละ เกลียดเมียมัน
เอานะเอานะเอานะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใจเย็นๆเนี่ยเพื่อไอ้พันมันนะ เอาละเดี๋ยวเขาจะโทรจิกกับบานมันนะให้มันว่างถ้าหากว่ามันไม่ว่างนะคอยดูนะเขาจะทวงไอ้เงินต้นดอกเบี้ยอะไรที่มันยืมเข้าไปเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ย คอยดูกันแล้วกันให้มันเด้งจากผมจากกองไปเลยอ่าแม่เอง
อืม
ไปเกณฑ์ลูกบ้านถ้าหากว่าใครว่างนะให้ไปร่วมขบวนขันหมากหมดนะแล้วก็ไอ้พวกกองยาวนะถ้าเทิงอะไรให้เต็มสูบเลยเองสองคนเป็นเพื่อนเจ้าเบ้า
จ้ะ
จ้ะ
อืม แม่เอง
อืม อะไร
โทรศัพท์ไงโทรศัพท์ไง เดี๋ยวจิกให้ดู
อืม
อือ
ฮัลโหล
เออไหนไหนห้อยอ่ะ
เออ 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 ตอบผิดหรือเปล่าครับ
เออก็ ไม่ผิดนะนั่นไม่ใช่บ้านนายห้อยหรอกว่าจะโทรมายกหนี้ให้มันสักน้อยนั่นนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะบอกให้
อ๋อนายบอกว่าไม่อยู่ไง <laughs> นั่นมันนายห้อยจะไปกระจำเสียงเองได้นะ
เออ เออคือ เออ เออเฮ้ย <laughs> เฮ้ยนั่นได้พูดนะน่ะ
เออก็ข้าสิวะคืออย่างนี้ข้ามีเรื่องจะรบกวนเองน้อยนี่ครับ
เฮ้ย เอ็งจะทวงตังค่าเหรอ
ไม่ใช่ไอ้เรื่องนั้นอย่างนั้นนะข้ายกให้เองได้ถ้าหากว่าเองช่วยเหลือข้าน้อยนะ
ช่วยเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ใช่ขนยาบ้านะ
ไอ้เวนนี่ข้าเป็นกำนันดีเด่นนะคือเรื่องของเรื่องนะข้ามีเรื่องจะรบกวนเองน้อยจะให้เองไปเป็นผู้ใหญ่สู้ข้อผู้ยิ่งให้ลูกชายข้า นะนิดน้อยนะช่วยข้าน้อยเถอะวะ
โถ่เอ้ยเออเรื่องแค่นี้เองเออเออสบายมากเออได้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  เออแต่ว่าเองต้องเลือกยุ่งกับข้าเรื่องหนี้สินสักทีนะ
เออนะรับรองเลยพรุ่งนี้เองเตรียมตัวไว้เลยข้าจะไปรับเองไปสู้ข้อ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ไม่ได้ทำไมมันจูนตัวอย่างนี้วะ
พรุ่งนี้เองทำอะไรล่ะ
พรุ่งนี้จะมีคนเข้ามาสู่ขอลูกสาวข้าข้าต้องอยู่ต้อนรับขับสู้เขา
เฮ้ยอะไรอะ แล้วดูการอะไรกันวะอยู่ๆมีแต่คนจะแต่งงานฮะ
ไม่ได้ ต้องพรุ่งนี้เลยเอ็งปีกเวลามาให้ข้าน้อยเดียวคงไม่เสียเวลามากนักหรอกนะให้เมียเองเขาอยู่คนเดียวแป๊บหนึ่งไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะไม่สะดวกอะสิ
ถ้าเองไม่ช่วยข้าข่าวนี้ข้าจะเข้าห้าผู้บังคับบัญชาเอง แล้วก็ไปทวงเรื่องหนี้สินเนี่ยที่เองเป็นหนี้ข้าอยู่นะให้มันลือกระช่อนไปเลย
เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมมัน ทำไมมันมัดมือชกอย่างนี้วะ
ไม่รู้ละเองบอกที่อยู่เองมาเดี๋ยวนี้เลยบอกมาเร็วๆหน่อยพรุ่งนี้ข้าจะไปรับเองที่บ้านเร็ว
อย่างนี้ เมื่อไหร่ใจเธอถึงยอมใจอ่อนสักที ให้รักฉันไปถึงใจเธอ
ผู้กองครับ ทำไมผู้กองดูซึมเศร้าจังเลยอ่ะพรุ่งนี้งานมั่นเราแล้วนะครับสดใสร่าเริงหน่อยสิครับ
ค่ะ เปล่าค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะ เมื่อคืนฉันอาจจะนอนน้อยไปก็ได้
แหมตื่นเต้นก็ไม่บอกผม <laughs>
คุณสุทธิสารคะ
ครับคืออะไรครับ
คือ เปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะช่างมันเถอะค่ะ
ใจหายหมด ผมก็คิดว่าผู้กองเนี่ยจะยกเลิกงานมั่นผมโอ้โหถ้ายกเลิกแล้วก็ผมหน้าแหกทั่ววงราชการแน่ๆเลย
ใช่ว่าคุณโดนคนเดียวเมื่อไหร่เหรอคะคุณหมอ คุณพ่อกับคุณแม่ฉันก็โดนเหมือนกันละค่ะ
พูดตายแล้วผู้กองผู้กองอย่าพูดงี้สิครับผู้กองพูดเหมือนกับว่าที่ผู้กองมั่นกับผมเนี่ยทำเพื่อผู้มีพระคุณเท่านั้นเองมันฟังดูมันแย่ๆไงผู้กอง
อืมอืมเออเออเออเรียบร้อย
นี่พ่อได้เรื่องไหมพ่อ
แม่จะเลื่อนเลยทีแรกมันก็ทำบ้ายเบี้ยงเนี่ยแต่มันไม่กล้าคัดพอหรอก
นี่แล้วตกลงเนี่ยพ่อรู้ยังว่าบ้านเพื่อนพ่อเนี่ยอยู่ไหน
อ้าวก็จดอยู่แล้วเนี่ยจดอยู่แล้วเนี่ยฮะลองเบี้ยวสิกล้าเบี้ยวซะที่ไหนเดี๋ยวก็เรื่องถึงเจ้านายมันแล้ว
เมียเพื่อนพ่อเองเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยรู้ว่าข้านี่จริงๆแล้วไม่อยากยุ่งด้วยเลยนะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยพ่อเอาที่อยู่เพื่อนพ่อให้ฉันดีกว่าไหม
อ๋อไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วนี่นี่ไม่ต้องไอ้ไอ้เรื่องนี้ข้าจัดการเองฮะเดี๋ยวเขาไปรับมันที่บ้านเลยแล้วเราก็ตั้งขบวนคันมากไปเลยแล้วก็ลากตัวมันขึ้นรถเรานะไปบ้านเจ้าเจ้าเองเลยนะ
มันจะไม่มีปัญหาเหรอพ่อ
โอ้ยรับรองไม่มีปัญหาทุกอย่างจะราบรื่นเรียบร้อย
เอออ่ะสบายใจเถอะนี่เดี๋ยวทางนี้นะแม่ก็จะจัดการเองจะเกณฑ์ลูกบ้านที่ว่างมือไปตัดกล้วยตัดอ้อยเอาไส้รถกระบะแล้วก็ห่อเลาะบางกะสุพรรณยันกรุงเทพเลย
ที่เลยละ
เอาไว้ผันเองก็ทำใจให้มันสบายนะวะแล้วพรุ่งนี้นะเองแต่งตัวให้มันล่อเฟี้ยวไปเลย
รออยู่แล้วใช่ไหม
แหม ทำอย่างกับคนไม่เคยแต่งงานไปได้นะ
อ้าวก็ไม่เคยแต่งจริงนี่
เออแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
อืม
พรุ่งนี้นะเราต้องได้เห็นอะไรมันๆแน่ๆเลย
เรื่องพี่พานน่ะเหรอ
อ้าวก็แหงสิเพราะฉะนั้นนะพรุ่งนี้ห้ามใครพลาดเด็ดขาดจะต้องไปร่วมขบวนขันหมากงานมั่นของมัน
เองก็เข็นรถเข้าไปด้วยกันแล้วกันนะ
อันแน่
จีซ่าเชียวเออนี่แล้วพี่พานเขามีผู้ใหญ่ไปสู่ขอแล้วเหรอ
มีแล้วคืองี้คือลุงกำนันพ่อของมันนะนะมีเพื่อนเป็นนายทหารอยู่คนนึงอืม
นี่ถ้าอะไรอะไรมาลงเอยได้ดีเนี่ยก็ดีสินะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยหมู่ ใส่ต้องไปล่ะเพราะว่ามันใกล้เวลาจะต้องกลับกรมแล้วนะเข้าเวร
ขอบใจไว้อ่ำที่มาเยี่ยม
ฉันไปนะจ๊ะ
จ้าขอบใจจ้าอรไทย
ไปก่อนนะประกาย ดูหมูทองดีๆนะ
จ้า
ไปจ้ะ หมู ที่นี่โรงพยาบาลนะหมูนะ
ยิ้มอะไร
แม่ประกาย พี่หมูคิดว่าพี่หมูเนี่ยจะตายไปซะแล้ว แม่ประกายไม่รู้หรอกว่า พอแม่ประกายกับลูกนั่นแหละที่ดึงฉันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใครเขาอยากให้อยู่เรา ฉันไปดึงพี่เอาไว้ที่ไหนกันฮะ
ที่กรมทหารไง ตอนนั้นน่ะพี่ไร้สติ แม่ประกายอยู่ที่นั่นตอนที่พี่กำลังจะจากไป
ฉันไปอยู่ที่นั่น
พี่หมายถึงตอนที่พี่ไร้สติอยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่ใช่ฉันน่ะไปอยู่ที่นั่นจริงๆในฝันน่ะฉันเห็นว่าพี่กำลังจะจากไปอ่ะ ฉันเสียใจมากเลย
จริงนะเหรอ
อืม ฉันไม่รู้ว่าฉันฝันไปเองหรือเปล่านะแต่ฉันว่ามันคงเป็นลูกของเราอะที่มันคงไม่ยอมเสียพ่อมันไป ก็เลย ทำให้เราสองคนมาเจอกันเนี่ย
ถ้าลูกของเราเกิดมานะ พี่จะตั้งชื่อมันว่า เบือกดีไหม
ก็ดีอะจ้ะ ชื่อเหมือนแฟนคนแรกฉันเองแหละ
โอ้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 งั้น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 ไม่ไม่ไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ดีกว่าแล้วแต่แม่ประกายแล้วกันว่าจะชื่ออะไรดีนะจ๊ะ
นี่พี่ก็รอให้มันเกิดมาก่อนสิค่อยตั้งก็ได้นี่ถ้าเป็นผู้หญิงจะว่าไง
โอ้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะขอให้เป็นลูกของเราสองคนพี่ก็รักหมดเลยจ้ะ
นี่ก็ลองไม่รักดูสิ ตายแน่อย่าคิดนะว่าแม่ประกายคนเก่าถอดเล็บถอดเขี้ยวไปแล้วจะไม่มีฤทธิ์
<laughs> ไม่หรอกจ้ะแม่ประกาย นะ กว่าจะรักกันได้ลำบากยากเข็ญขนาดไหนล่ะ
ก็คิดเอาเองแล้วกัน
จ้า